เที่ยววันเด็กปีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เพราะว่าน้องๆเนี่ยปอดเขายังไม่แข็งแรง เวลาไปเที่ยวที่โล่งแจ้ง แล้วเจอฝุ่นอาจจะได้รับผลกระทบก็ได้นะคะ กระทรวงสาธารณสุขเขาฝากมานะคะ บอกว่าเที่ยวกันอย่างปลอดภัยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก พี เอ็ม สองจุดห้า วันนี้ยังสูงเกินมาตรฐานอยู่หลายจุดอาจจะกระทบต่อสุขภาพกับน้องๆ ลูกๆหลานๆของเรา ก็ขอให้ผู้ปกครองเนี่ยช่วยกันดูแลออกจากบ้านอย่าลืมหยิบหน้ากากอนามัยออกมาด้วยนะคะ
ครับ
กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขรายงานบอกว่าจากการเฝ้าระวังสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศ พบว่าเกินค่ามาตรฐานหลายจังหวัดเลยนะคะ คือก็หนาแน่นกันมาตั้งแต่วันที่สิบแล้วอะค่ะต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้ยังคงมีฝุ่นหนาแน่นอยู่เพราะฉะนั้นวันเด็กปีนี้ต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการป้องกันสุขภาพของลูกๆหลานๆของเรานะคะ เนื่องจากว่าเด็กเขามีระบบภูมิคุ้มกันแล้วก็ปอดยังไม่พัฒนาเต็มที่ อัตราการหายใจเนี่ยมันจะมากกว่าผู้ใหญ่ พอหายใจถี่ๆบ่อยๆ มีโอกาสที่จะสูดฝุ่น สูดควันเข้าไปในปอด เพราะฉะนั้น ทางที่ดีที่สุดเที่ยวอย่างปลอดภัยอย่างที่บอกสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะ เพราะว่าค่าฝุ่นในระดับสีส้มหรือว่าสีแดงเนี่ยมันยังมีอยู่หลายพื้นที่เลย ถ้าหากว่าตรวจเช็คก่อนออกจากบ้านตรวจเช็คหน่อยเนาะพื้นที่ที่ท่านอยู่จะไปเที่ยวงานวันเด็ก ถ้ามันเป็นสีส้มสีแดงก็ควรที่จะ ใส่
เอ็น เก้าห้า
เอ็น เก้าห้า ไปเลยหรือว่างดกิจกรรมกลางแจ้งไปเลยก็ได้
ต้องเอ็น เก้าห้าแล้วครับ ครับ
นะคะ ถ้าหากว่าต้องอยู่นอกอาคารเนาะแต่ว่าถ้าหากว่ามีความจำเป็นต้องพาลูกๆไปเที่ยวจริงๆอ่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนอย่างที่คุณดีบอกถ้าหนาแน่นจริงๆเนี่ย เอ็น เก้าห้า ไปเลยนะคะ
คือวันก่อนเนี่ยคุณหมอชลน่านศรีแก้วให้สัมภาษณ์บอกว่าให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยเช็คสภาพอากาศเช้าวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าค่าฝุ่นเนี่ยมันสูงเข้าเกณฑ์สีส้มคือเกิน สามสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร อาจจะต้องงดจัดงานกลางแจ้ง และอาจจะต้องย้ายข้าวย้ายของเนี่ยไปเตรียมกันในอาคาร
อืม อาคารดีกว่า
จะดีกว่านะครับ
ค่ะปลอดภัยที่สุดท่านนายกก็เป็นห่วงนะคะโพสต์ ใน X หรือว่า Twitter นะคะเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นบอกว่าหลังจากที่ได้พูดคุยกับท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเรื่องของปัญหาไฟป่าและ พี เอ็ม สองจุดห้า ทางท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาก็ได้สั่งการในเบื้องต้นแล้วนะคะว่าให้ผู้ว่าและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งป้องกันแล้วก็ออกมาช่วยกันออกมาตรการในการควบคุมการเผาป่าและในระยะยาว มีการตั้งคณะทำงานระหว่างทั้งสองประเทศด้วยเพื่อร่วมกัน ทำงานของทั้งสองประเทศนะคะทั้งในด้านข้อมูลการปฏิบัติงานพร้อมทั้งเตรียมเปิดฮอตไลน์แจ้งจุดเกิดการเผาป่าจะได้เข้าไปดับได้ทันท่วงทีเตรียมพร้อมในการป้องกันอย่างทันท่วงทีตอนนี้จับมือกับเพื่อนบ้านแล้วนะคะก็โทรไปคุยกันเมื่อคืนวันก่อนนะคะท่านนายกกัมพูชาบอกว่าโอเคเลย จับมือกันสองประเทศแก้ปัญหานี้อย่างจริงจัง
ผมเช็คค่าฝุ่นเช้าวันนี้ผ่าน แอร์ โฟร์ ไทยนะครับ กรุงเทพอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับปกติออกไปเที่ยวได้
ค่ะ
ยกเว้นมีสีส้มบ้างนะครับ ในแถวหนองจอกบึงกุ่ม แล้วก็จตุจักรแต่ว่าที่หนักๆเนี่ยก็คือภาคกลางตะวันออกแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือ
อืม ค่ะ ใช่
หนักสุดเช้าวันนี้อยู่ที่สุโขทัยนะครับ เพราะฉะนั้นตรวจสภาพอากาศดีๆ
ค่ะ
ก่อนที่จะออกจากบ้าน
ค่ะ เอาน้องๆที่ไปเที่ยววันเด็กที่สุโขทัยเนี่ยนะคะ ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะเพราะค่าฝุ่นหนามาก
ครับ ครับ